ให้เกียรติกล่าวบนเวที ขอเรียนเชิญดร.ดวงเด่นค่ะ
กราบเรียนท่านชัยชนกชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดร.ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล คุณศักดิ์ชัย ภัทรปรีชากุล กรรมการบริหารบริษัท NCC Management and Development จำกัด คุณเรจิน่าชัย ผู้จัดการทั่วไปบริษัทเมสเซ่แฟรงก์เฟิร์ตจำกัด สำนักงานไต้หวัน ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนครับ ในนามของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEB ผมเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีส่วนร่วมในการผลักดัน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่เกิดขึ้น ภายใต้การจัดงาน Thailand Smart City Expo และ Secure Tech Thailand ของบริษัท NCC Management Development จำกัด ร่วมกับบริษัท Messe Frankfurt ฮ่องกงจำกัด สำนักงานไต้หวัน และหน่วยงานสนับสนุนหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้า ภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ความร่วมมือของภาครัฐและก็เอกชนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ เป็นพลังอันสำคัญครับในการขับเคลื่อนการจัดงานในครั้งนี้ เป็นภาพสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของระบบนิเวศของอุตสาหกรรม ในประเทศต่างๆนั้น ถ้าหากว่าการงานแสดงสินค้าที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง นอกจากจะเป็นเครื่องหมายสำคัญให้เห็นถึงประเทศที่มีการค้าและมีการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจที่แข็งแรงแล้ว ยังเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่สำคัญที่ทำให้ประชาชนเองนั้นเข้าถึงในเทคโนโลยีของ segment ต่างๆที่เกิดขึ้น สำหรับประเทศไทยนั้นเรายืนหนึ่งในการที่จะเป็นประเทศที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการจัดงานแสดงสินค้าอยู่ในหลายโปรไฟล์ รวมทั้งในเรื่องของ digital profile ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เองก็เป็นเครื่องยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าประเทศไทยนั้นเราต้อนรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมผู้ประกอบการเทคโนโลยีในประเทศไทย ให้มีส่วนร่วมในการที่จะผลักดันเทคโนโลยีของตนนั้นให้เกิดการใช้นะครับ ทั้งจากภายในและก็ภายนอกครับสำหรับ TCEB เองนั้นมองว่าการจัดงานทั้งสองงานในวันนี้ที่ร่วมมือกันนะครับ เป็นเหมือนกับการที่เราจะสร้างจุดแข็งร่วมกัน เป็นการพัฒนายกระดับงานแสดงสินค้า ให้เกิดการสร้าง High Value แล้วก็เกิดผลกระทบในเชิงบวกอย่างที่มีคุณค่า สามารถสร้างประโยชน์สูงสุดในการนำเสนอศักยภาพของประเทศไทย ทั้งในส่วนของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาพรวม และการเติบโตของอุตสาหกรรมดิจิทัลสู่ตลาดนานาชาติ ผมเชื่อมั่นว่าการจัดงานในครั้งนี้จะสร้างผลลัพธ์ครับของการขับเคลื่อน Smart City ของประเทศไทยให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป สามารถนำประเทศไทยให้ก้าวสู่การเป็น High Value Destination ในอนาคตอันใกล้ และสุดท้ายนี้ผมเชื่อมั่นว่าการจัดงานในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จเกินเป้าหมาย สร้างแรงบันดาลใจ ความร่วมมือ และโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ให้กับทุกท่านในที่นี้และในสังคมในภาพรวม ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณดร.ดวงเด่น